ค่ะ
อ่า
มาดูประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ จริงๆตั้งแต่เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วคนก็ตกอกตกใจกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะ
ฮะ
เราก็เฝ้าติดตามว่าเมื่อไหร่
อืม
ประเทศไทยจะมีมาตรการเรื่องของทางดอกเบี้ยเพื่อที่จะมาจัดการกับเรื่องของเงินเฟ้อ
ครับ
สักทีเนี่ยนะคะก็เฝ้าติดตามจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะมติคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.แถลงผลการประชุมนะคะ ที่ประชุมคณะกรรมการกนง.มีมติ 6-1 ค่ะให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% ต่อปี จากร้อยละ 0.5 เป็นร้อยละ 0.75 ต่อปีโดยให้มีผลทันที
ครับ
นะคะอันนี้เป็นมติที่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาเห็นควรให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.5% ต่อปี
ฮะ
แต่มติส่วนใหญ่เห็นควรให้ขึ้น
อืม
0.25% ต่อปี
คือเห็นด้วยที่จะให้ขึ้นแต่จำนวนต่างกันอืม
นะคะคือถ้าขึ้น 0.5 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะคะก็เลยขึ้นอยู่ที่
อืม
0.25% ต่อปีนะคะ โดยบอกว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวชัดเจนขึ้นค่ะคาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับก่อนการระบาดของโควิดได้ภายในสิ้นปีนี้และจะขยายตัวต่อเนื่องในระยะต่อไปขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงอีกระยะหนึ่งนะคะคณะกรรมการเลยประเมินว่านโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากเป็นพิเศษเพื่อรองรับวิกฤตโควิดในช่วงที่ผ่านมาจึงมีความจำเป็นลดลงอย่างที่บอกไปนะคะว่าเวลาเศรษฐกิจมันมีความร้อนแรง ซึ่งดูได้จากเงินเฟ้อ
ครับ
เรื่องสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ย ทางฝ่ายนโยบายก็จะมีการใช้มาตรการทางด้านของการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย
คล้ายๆเหมือนกับ ชะลอติดเบรกนิดนึง
ค่ะ ค่ะติดเบรกเพื่อที่จะไม่ให้มันเศรษฐกิจมันวิ่งเร็วมากจนเกินไปนะใช้มาตรการดอกเบี้ยเข้ามาช่วยในขณะนี้เนี่ยนะคะโดยคณะกรรมการส่วนใหญ่เห็นควรให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปีในการประชุมครั้งนี้นะคะสำหรับเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องและก็มีแรงส่งชัดเจนค่ะจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้น มากขึ้นนะคะซึ่งคาดว่าตามการผ่อนคลายนโยบายด้านการต่างประเทศของเราและความกังวลในการเดินทางในช่วงสถานการณ์โควิดก็ลดลงด้วยรวมถึงการบริโภคภาคเอกชนก็มีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างชัดเจนจากตลาดแรงงานและรายได้ครัวเรือนที่ปรับขึ้นนะคะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะมีความเสี่ยงที่จะชะลอตัวแต่ผลกระทบต่อแรงส่งสำคัญของเศรษฐกิจไทยคาดว่าจะมีจำกัดนะคะแต่ก็ยังต้องติดตามความเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอยู่นะคะ การปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแบบนี้ส่งผลอย่างไรบ้าง ถ้าว่ากันตรงๆแล้วเนี่ย ลูกหนี้ที่เวลาจ่ายหนี้จ่ายแบบ fixed rate อะ
ครับ
fixed rate อย่างเช่นคุณจ่ายหนี้คุณไปผ่อนรถยนต์
อืมเดือนละ 5,000 5,000 5,000
คุณ อันนั้นคือ fixed rate fixed rate ก็คือดอกเบี้ยเขากำหนดเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะโปะต้นตัดต้นมันก็ไม่มีผลเพราะว่าดอกเบี้ยคุณ
ครับ อ่า ครับ
fix อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนโยบายการปรับขึ้นนโยบายดอกเบี้ยแบบนี้ไม่มีผลอะไรกับคนที่จ่ายหนี้แบบนี้มันจะมีผลนิดหน่อยสำหรับคนที่จ่ายหนี้แบบโดยเฉพาะพวกผ่อนบ้าน
ครับ ฮะ ครับ
เป็นพวกลดต้นลดดอก
อืม
มันจะมีผลในแง่ที่ว่าสมมตินะคะคุณผ่อนบ้านเดือนละ 10,000 บาท
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยผ่อนบ้าน 10,000 บาทเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะหักดอก
อืม
ส่วนหนึ่งหักต้น
ครับ
แต่พอมีการปรับดอกเบี้ยนโยบายแบบนี้ ต้นของคุณจะถูกปรับถูกหักลดลงเพื่อไปเพิ่มกับส่วนของดอกเบี้ย
ฮะ คือ มันไปอยู่ในฝั่งดอกเบี้ยเยอะขึ้น
มันอยู่ไปฝั่งดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อันนี้ก็จะมีผลแล้วก็อาจจะมีผลในแง่ของ
อ่า
เรื่องของการลงทุน
อืม
นะคะเรื่องของเงินฝากเรื่องการลงทุนก็จะมีผลบ้างเล็กน้อยนะคะ
ฮะ ก็ฝั่งเงินฝากก็จะได้ประโยชน์
ใช่เพราะดอกเบี้ยเงินฝากก็จะเพิ่มขึ้น
นะอันนี้เป็นมาตรการที่ ใช้กันทั่วไปทั่วโลกนะ
ก็เหมือนก่อนหน้านั้นที่เฟดอะค่ะใช้มาตรการทางด้านของดอกเบี้ยเนี่ยก็ปรับขึ้นทีละ3เดือน3เดือน3เดือนคนก็ตกกระจายหุ้นก็ตกกันเป็นระนาวแบบนั้นนะคะ
อ่า ฮะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะฟังอาจจะดูคือไม่ไกลตัวนะแต่อาจจะฟังดูเข้าใจยากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีคนไปปั่นดูที่นี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยมันย่ำแย่จนต้องขึ้นดอกเบี้ย รังแกประชาชนอะไรมาจะมาแบบนี้นะนี่มันเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องมือเป็นวิธีการในการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินนะของรัฐบาลกลางทุกประเทศอ่ะเขาก็ต้องมีมาตรการพวกนี้โดยการประเมินว่าเศรษฐกิจแบบนี้จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้เหมือนเดิม
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือจะปรับลด
ค่ะหรือจะเพิ่ม
นะ หรือจะเพิ่มอย่างช่วงที่เมื่อกี้ในคำอธิบายของกนง.ที่คุณณัฐยาอ่านให้ไปเนี่ยนะครับเขาบอกชัดเจนเลยเพราะว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจบ้านเรามันจะขยายตัวแล้ว
ดี อืม
มันหลุดพ้นช่วงวิกฤต โควิดอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย
ค่ะ
เนี่ยนะคือมองในแง่ดีว่าสัญญาณมันดีแล้วนะ
อืม
ที่เหลือก็เป็นเรื่องที่ว่าเราก็ต้องมาดูแลไอ้เรื่องกิจการอะไรของเราให้มัน สอดรับกับสถานการณ์เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ